ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ คือสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรนะคะ สินค้าของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์สูตรปรับปรุงใหม่นะคะ รวมถึงสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรเนี่ยทุกขั้นตอนนะคะ ผลิตในโรงงานของเราค่ะ ที่เป็นโรงงานของเราเองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบนะคะ หรือว่ากรรมวิธีในการทำนะคะ อยากให้ทุกท่านไว้วางใจได้เลยนะคะ ว่าเป็นสิ่งที่เราคัดสรรมาอย่างดีที่สุด และปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม เพราะว่าของเราเนี่ยเป็นอินทรีย์นะคะ วันนี้หญิงมีโอกาสได้ไปเดินดูขั้นตอนในการทำนะคะ อยากจะบอกว่าปราณีตพิถีพิถันในการดูแล สารปรับปรุงดินที่คุณได้ใช้ในแต่ละเม็ดนะคะ อัดแน่นไปด้วยคุณสมบัติในการดูแลต้นไม้ของคุณเป็นอย่างดี วันนี้อาจจะไม่ต้องเชื่อหญิงก็ได้ แต่ลองเปิดใจดูนะคะ หญิงมั่นใจว่าสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตร รวมถึงคู่มหัศจรรย์นะคะ เป็นตัวช่วยให้กับพืชพันธุ์ผลไม้ของคุณได้เป็นอย่างดีแน่นอนค่ะ